เขาเปิดไหมล่ะเตย เตยไม่มีคนเลย
นั่งไหน
นั่งไหนก็ได้
เลือกโต๊ะได้เลยครับ
นี่ไง
ไม้สวยงาม นั่งไหน
ตรงนั้นไหม
ไม่เลือก
ตรงร่มๆดีกว่า เดี๋ยวขี้นกตกใส่ไหม
คุ้มไหมคุ้มไหม
ไป อุ้ยมันแดดไหม อันนี้ก็ได้เนี่ย ร้านอาหารโพทะเลนะคะทุกคน โพทะเลใบเตยพามากินนะคะ อยู่ที่บางปู ซอยไหนวะ
ไม่รู้
ก็เลยตากอากาศบางปูมานิดนึงเนาะ อันนี้เป็นเมนู คุณแม่จะดูว่าคุณแม่จะกินอะไร กินแบบยังไง
กินแบบอันได้เร็วๆอะ
เอาสั่ง
หิว
สักสองอย่างก็พอมึง เดี๋ยวกินไม่หมด
ทำไมหิวขนาดนี้
ยำก็น่ากินนะ
เออ กินยำ
เอายำอะไร กินลาบ ไอเตยสั่ง ยำค่ะ กำลังดู
เอาเครื่องดื่มอะไรครับ
เอาน้ำเปล่า น้ำเปล่าสองแก้ว
ต้มน้ำ
ข้าวสวยเป็นจานเนาะ เอาข้าวสวยสองจานนะคะ มีบรรยากาศ
ยำผักกูดกุ้งกับลาบหมูนะครับ
ใช่
แล้วก็ข้าวสองจาน
ใช่ เดี๋ยว
โป๊ะแตกไหม โป๊ะแตก
อ่ะ โป๊ะแตกมา
โป๊ะแตกเป็นถ้วย
โป๊ะแตก
นี่ ตรงนี้ก็จะเป็น ตรงนั้นจะเป็นทะเลเนาะเตย เดี๋ยวจะพาไปดู เดี๋ยวจะพาไปรีวิวนะคะ ได้ค่ะ โอ้ย ให้คุณแม่ไปคนเดียวอีก
เครื่องดื่มอะไร
เดี๋ยวจะพาไปรีวิวทะเลบางปูนะคะ นี่เห็นไหมทุกคน พระอาทิตย์กำลังจะตก สวยไหมคะ ว้าว ตรงนี้ก็จะเป็นแบบเส้นวิ่งเนาะ ใช้ออกกำลังกายได้นะคะ แล้วก็จะมีเรือสินค้า ตรงนี้ก็คือทะเลปากอ่าว นี่ ให้ดูบรรยากาศนะคะ นี่เป็นไง สวยไหม แต่ว่ามันไม่ค่อยมีคนมาเที่ยวหรอก เพราะว่ามันไม่ใช่ที่เที่ยวเท่าไหร่เนาะ ตรงนู้นก็จะเป็นแบบบางปู สถานตากอากาศบางปูตรงไปเรื่อยๆเนาะ เนี่ยก็จะมีนกอย่างเงี้ย เออ เนี่ยนะคะ ช่วงหน้าหนาวก็จะมีนกเนาะ ให้ดูกัน นี่ทุกคน อันนี้คือยำผัก
ยำผักกูดกุ้งสดนะคะ
กูดแล้วก็โป๊ะ แตกนะจ๊ะ แล้วก็จะมีลาบหมูอีกอันนึง เดี๋ยวให้น้องเตย เหลือข้าวเหรอ
ค่ะ
ให้น้องเตยกินให้ดูนะคะ
หิวมากจะเป็นลม
กิน คือข้าวมันควรจะมาก่อนนะเนาะ จริงๆ และแล้วลาบเราก็มา พี่คะ ขอข้าวสวยด้วยนะคะ ข้าวสวยยังไม่ได้ 2 จาน อ่ะ ใบเตย ลาบก็มานะจ๊ะทุกคนนี่ อุ้ย เป็นแต่กินอยู่ได้หรอ
ดูราคาก็ไม่ได้แบบแรงมาก
เออ ได้อยู่
ตก
นี่ ร้านโพทะเลเนาะ
โพทะเล
อ่ะ ลองชิมลาบหน่อยนะคะ ลาบหมูนะ
ลาบหมู
80 บาท ลาบหมู80ยำผักกูดเท่าไหร่วะ
ร้อย
101หรอ
180หรือเปล่าวะ150
150 อันนี้โปแตก เป็นจะไหนคะ
อยากกินข้าว หมดแรงอ่ะ
ข้าวเขาหุงใหม่หรือเปล่าวะเตย
อันนี้ บอกว่าทำอร่อยนะ
เป็นไง ดีไหม
เปรี้ยวๆหวานๆเผ็ดๆ
ลองอันนี้
พรุ่งนี้อบรมอ่ะ
อบรมอะไรอีกอะ
รับเหมา
ใครเป็นคน ดูคนให้วะ ว่ากะนี้กะนี้ อะไรเงี้ยเตย พี่แผนกเหรอ แผนกเรื่องให้ใช่ไหม เหมือนตอนพี่อยู่โรงงานแหละ พี่ก็ให้ พี่เรื่องมาเลย อร่อยไหม
อร่อย
อ่ะทุกคน เดี๋ยวเรากินข้าวกันก่อนนะจ๊ะ ฝากร้านโพทะเลด้วยนะจ๊ะ รีวิวไม่ได้เลยเลยนะ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้า